ลักษณะแห่งจิตที่หลุดพ้นด้วยการละอนันทิอีกในยะหนึ่งพิกุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งรูปทั้งหลายโดยแยบคายและเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปทั้งหลายตามที่เป็นจริงพิกุทั้งหลายพิกุเมื่อกระทำในใจซึ่งรูปทั้งหลายโดยแยบคายอยู่เห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปทั้งหลายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้พิกุททั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งเสียงทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงทั้งหลายตามที่เป็นจริงภิกุทั้งหลายพิกุเมื่อกระทําในใจซึ่งเสียงทั้งหลายโดยแยบคายอยู่เห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียงทั้งหลายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยแยบคายและเห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นทั้งหลายตามที่เป็นจริงภิขุทั้งหลายภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยแยบคายอยู่เห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่นทั้งหลายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้พิกุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งรสทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งรสทั้งหลายตามที่เป็นจริงภิกุทั้งหลายภิกุเมื่อกระทำในใจซึ่งรสทั้งหลายโดยแยบคายอยู่เห็นความไม่เที่ยงแห่งรสทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรสทั้งหลายเพราะความสิ <S <s ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้พิขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งโพทพะทั้งหลายโดยแยบคายและเห็นความไม่เที่ยงแห่งโพธพะทั้งหลายตามที่เป็นจริงพิขุทั้งหลายพิขุเมื่อกระทำในใจซึ่งโพทพะทั้งหลายโดยแยบคายอยู่ เห็นความไม่เที่ยงแห่งผลพภาทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในผลพภาทั้งหลายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้พิขุทั้งหลาย พวกเธอจงกระทำในใจซึ่งธรรมารมทั้งหลายโดยแยบคายและเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมารมทั้งหลายตามที่เป็นจริงพิขุทั้งหลายพิขุเมื่อกระทำในใจซึ่งธรรมารมทั้งหลายโดยแยบคายอยู่เห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมารมทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรมารมทั้งหลายเพราะความสิ้นไปแห่งนันที จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้